สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับผมกับคุณวิกรมกรมดิษฐ์ตั้งวงเสวนาเรื่องราวที่คนไทยกำลังให้ความสนใจในระดับสากลและที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย โดยเฉพาะเรื่องยักษ์ใหญ่ ที่อเมริกากับจีนซัดกันเรื่องสงครามการค้า แต่ว่าอเมริกาก็ไปซัดอินเดียด้วย ว่าหาว่าอินเดียไปซื้อน้ำมันรัสเซียทำให้รัสเซียมีรายได้ไปช่วยยื้อสงครามยูเครนต่อ มีหนำซ้ำอเมริกายังกล่าวหาอินเดียนี่ลื้อลูกเล่นเยอะหรือไปซื้อน้ำมันรัสเซียไม่ใช่ใช้เองอย่างเดียวหรือเอามาขายต่อในตลาดด้วยแล้วหรือก็ทำกำไร แล้วด้วยวิธีนี้เนี่ยหรือก็มา สร้างปัญหากับสินค้าอเมริกันที่เข้าไปในอินเดีย ฉะนั้นโดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีสินค้าอินเดียเข้าอเมริกา 50%
โอ้
50% ซึ่งอินเดียเองนั้น ประเทศอื่นเขายอมนะประเทศอื่นบอกเดี๋ยวขอเจรจาเดี๋ยวส่งทีมไปคุยกันแต่ นายกโมดีของอินเดียเงียบเฉย และก็ยังแสดงท่าทีจะใกล้ชิดกับจีนและรัสเซียเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
ก็เห็นภาพแล้วว่าโอ้อย่างนี้เท่ากับว่าทรัมป์นี่ผลักไส ให้อินเดียเข้าไปใกล้ชิดกับ ปูตินและสีจิ้นผิงมากขึ้นหรือเปล่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับสมการการเมืองมหาอำนาจกำลังจะแยกขั้วกันอย่างไรต้องถามคุณวิกรมเลยครับเรื่องนี้เพราะคุณวิกรม รู้จักกับจีนรัสเซียและอินเดียเป็นอย่างดีโดยเฉพาะชื่อวิกรมเนี่ยมันก็มาจาก แขกนี่แหละครับสวัสดีครับคุณวิกรม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสุทธิชัยครับคุณสุทธิชัยคิดยังไงกับไอ้ความคิดของทรัมป์ตอนเนี้ย
ผมก็คิดว่าทรัมป์เขาต้องการจะกดดัน อินเดียนึกว่าจะกดดันได้ง่ายๆแต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นนะ
อืม
เพราะว่า
อืมอืม
เพราะว่าอินเดียนั้นเนี่ยเขาวิ่งไปหา
อืม
รัสเซียและจีนเลยทันที ซึ่งความหมายมันคืออะไรถ้า
อืม
อย่างนั้นคุณวิกรมน่าจะวิเคราะห์ได้นะว่ามันแปลว่าอะไร
อืม ก็แน่นอนนะอินเดียเนี่ยถ้ามาพูดกันในภาพของภาพรวมนะ GDP ของอินเดียเนี่ยแค่ประมาณสัก3 ล้านล้านกว่า
อืม
ในขณะที่อเมริกานี่ตอนนี้เล่นเข้าไปสัก25 26 ล้านล้าน
อืม
มันห่างกันหลายโยชน์อะ
อืม
นะแล้วก็
อืม
รัสเซียก็ประมาณสักเกือบ4 ล้านล้าน
อืม
ใช่ไหมอันนี้รวมกันแล้วก็ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของ อเมริกาเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมสองอันนี้รวมกันก็6-7 ล้านล้าน
อืมอืม
เอ๊ะ ฉะนั้นจะทำยังไง6-7 ล้านล้านนี่
อืม
ยังห่างกันอีกประมาณ20 ล้านล้านเนี่ย
อืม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 
จีนนี่ตอนนี้19 ล้านล้าน
อืมอืม
เออถ้าเกิดว่าอินเดียมองว่าเออวัวไปลากจีน ไปลาก รัสเซียเข้ามาเนี่ยไอ้ GDP นี่จะพอๆกัน
เออ
นะ อันที่สองนี่ก็แน่นอนประชากร เอาจีนกับอินเดียรวมกันเข้าไปแล้วนี่ก็เท่ากับประมาณ40
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ของประชากรโลกโอ้โหโมดีนี่ก็ มีความอุ่นใจ
อืม
ในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขของ
อืม
ประชากร และที่สำคัญนะผมมีความรู้สึกไว้อย่างหนึ่งนะคุณวิชัย
ใช่ อืม
คือ อินเดียกับจีนนี่นะ
อืม
เขามี บ้านติดกันเลยนี่
แน่นอน
เห็นไหมติดกันเลย มี เรียกว่าความสัมพันธ์อะไรต่ออะไรที่โดยภูมิศาสตร์แล้วตั้ง 5-6 พันปีหรือตั้งแต่เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนปีเนี่ย
อืม
เขาก็คืออยู่ติดกันแล้ว
อืม อืม
คนจีนนี่ <coughs> นับถือพุทธศาสนา มาประมาณ
อืม
2,000 ปีแล้ว
อืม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 
เห็นไหม เราก็มองว่าอันนี้มันเป็นความเรียกว่า สื่อกันในเรื่องของความคิดเนี่ย
ใช่
แล้วเรามาดูคนไทยที่ คนไทยนี่ก็ประมาณ800 ปี
อืมอืม
คนจีนเนี่ยเกือบ 2,000 ปี
อืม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 
วัดเขามีวัดแรกเลยที่คนจีนสร้างขึ้นมาเพื่อนับถือพุทธศาสนาชื่อวัดม้าขาว
อืม
ที่ลั่วหยาง
อืม โอเคอืม
ฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเห็นว่า เขาก็น่าจะมีความคิด ที่ใกล้เคียงกันจากปรัชญาแต่รูปลักษณ์เท่านั้น
อืม
ทำให้มีความขัดแย้งกันแค่ 2-3 ครั้งที่ชายแดนก็ทำให้จีนกับอินเดียเนี่ยไม่คบค้าสมาคมกันเลยนะ
ใช่
ตอนช่วงโควิดตอนนั้นเขาก็ยกเลิกแหละสายการบิน บินตรงจาก
เออ
จีนไปอินเดียอินเดียไปจีน
อืม
ยกเลิกไปเลย
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ตลกไหม ประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดของโลกสองประเทศนี้เขาไม่ไปมาหาสู่กันโดยตรง
อืม
โดยสายการบินนี่คุณวิชัยคิดว่ามันไม่ปกติไหม
อืมไม่ปกติไม่ปกติแล้วก็ใกล้กันขนาดนั้นนะ
ใช่ไหม เออ เออเออ แล้วก็ที่จริงคนจีนนี่นับถือพุทธศาสนาซึ่งพุทธศาสนานี่อยู่ในประเทศจีนเข้ากับคนจีนได้ดีดีเลยนะ
ใช่
เพราะว่า ขงจื้อเต๋าหรือ อะไรก็แล้วแต่เซนก็แล้วแต่นี่ก็มีพื้นฐานมาจากพุทธศาสนา
อืม อืม
แล้ววันนี้เขาบอกว่าในประเทศจีนเนี่ยมีคนนับถือพุทธศาสนาประมาณ200
อืม
กว่าล้านคน
อืม
เป็น จำนวนประชากรที่มากที่สุดในโลก
อืม
แล้ววัดโด่งดังเนี่ยอย่างกับเส้าหลินนี่เห็นไหม
อืม
เขาแต่งตัวเขาสวดมนต์เห็นไหมอามิโทโฟ
อืม
อะไรก็แล้วแต่ ก็นี่ก็มาจากอินเดียทั้งนั้น
ใช่
ฉะนั้นวันเนี้ยผมก็เลยคิดว่าสาเหตุที่พอโมดีนี่ เรียกว่ามีเอกลักษณ์มาถูกทรัมป์ขู่อย่างนี้ คุณวิชัยคิดว่าเขา
อืม
เหมือนไม่มีศักดิ์ศรีไหม
นั่นน่ะสิ
ผมคิดว่า จีนเขามองว่างวดเนี้ย ที่มีปัญหาระหว่างโมดีกับทรัมป์เนี่ยเขาได้ก็ได้เท่านั้นเองไม่มีอะไรเสียเลยนะคุณวิชัยคิดว่าสำหรับจีนมีอะไรเสียสำหรับเหตุการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นมา
อืม อืม ไม่มีอะไรเสียจีนได้อย่างเดียวแล้วจีนก็ สามารถที่จะคบหากับแล้วก็อย่าลืมจีนกับรัสเซีย อินเดียซื้อน้ำมันจากปูตินเหมือนกันนะนะราคาถูกนะ
เราเคยคุยกันตรงนี้ทีหนึ่งแล้วคุณวิชัยคิดว่าทรัมป์เนี่ยจะช็อก cinema เลยไหมถ้าเกิดว่าโมดีเนี่ยงวดนี้ไปที่เซี่ยงไฮ้แล้วเจอกับสีแล้วประกาศมาว่าโอ้เฮ้ยโอเคอัวเนี่ยเห็นว่าการคมนาคมของจีนกับอินเดียเนี่ย
อืม อืม
ตอนนี้เราก็ไปฟื้นฟู เรื่องเครื่องบินละหลังจากที่หยุดกันมาตั้งแต่โควิด
อืม
แล้วก็ไม่สนใจกันเลยหลังจากที่มีปัญหาอยู่ที่ชายแดนเฮ้ยเอางี้ไหมไหนๆก็ไหนๆละเราวันนี้มาร่วมมือกันทำเรื่องการ study สักเรื่องหนึ่งที่อัวคิดว่าลือมีกับอัวมีนี่
อืม
มันเป็นเหมือนอินหยางอ่ะ
เบียนอย่างอืม
อินหยาง
อืมอืม
ลือเนี่ยผลิตรถไฟนะ
อืม
ความเร็วสูงถูกที่สุดในโลกอัวเนี่ยก็มีประเทศที่ใหญ่กับประชากรที่เยอะ
อืม
ระหว่างลือกับอัวเนี่ยนะเอาเฉพาะเครื่องบินเนี่ย
อืม
แม่มันนั่งไม่ได้กี่คนนี่หว่าทำไมลือไม่ทำรถไฟหรือวิ่งมาเลยเอาไว้เนี่ย
อืม
ลือกับอัวมาจะเตบนรถไฟ
เออเว้ย
ระหว่างปักกิ่งกับเดลีไปถึงบอมเบย์
อืม
หรือวันนี้เอางี้ได้ไหมผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาพูดคำว่าศึกษา
อืม
ยังไม่ต้องไปบอกว่าฉันจะทำเทอมอะไรนะไปศึกษาความเป็นไปได้
อืม
ระหว่างนะสองเมืองหลวงนี่คุณวิชัยคิดว่าคำพูดแค่ตรงนี้ว่าศึกษาแค่นั้นเองเนี่ย
อืม
งวดนี้นี่ทรัมป์ เกิดอาการยังไง
แค่ศึกษานี่ก็หนาวแล้วทรัมป์
<laughs> คุณวิชัยคิดว่าแขกกับจีนเนี่ย ทั้งสองคนนี่ นะ
อืม
เขาบอกว่าสองคนเนี่ยมีอาวุธนะ
อืมอืม
ทั้งคู่เลยนะ
อืม
เมื่อกี้นี้ พูดบอกว่าโจ๊กอังกฤษใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดเป็นโจ๊กคนอื่นมองกับจีนก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งอาจจะคล้ายกันก็ได้
อืม
ถ้าเอาสองโจ๊กนี่มารวมกันนะ
อืม
มันกลายเป็นโจ๊กตรงเครื่อง
อืม
โอ้โหนี่ถ้าประกาศอันนี้ออกไปนี่บอกว่าอัวสนใจนะที่อยากจะไปมาหาสู่กันแบบเครื่องบิน
อืม อืม
แต่เป็นทางรถไฟนี่โอ้โหผมว่านะ
อืม
คุณวิชัยคิดว่าโลกทั้งโลกเนี่ย
อืม
จะช็อก cinema โดยเฉพาะเฮียทรัมป์ไหม
เออเออ
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยคนอเมริกันเขาก็มาบ่นนะบอกว่าทรัมป์เนี่ย
อืม
ไปเตะ นะ
อืม
partner ของเรานะที่ดีดีกันเนี่ยไปอยู่กับคนอื่น โอ้วันนี้ถ้าอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าคนอเมริกัน
อืม
ทั้งประเทศ จะต้องเกิดอารมณ์ที่ทำไมเอ่ย
อืม อืม
ที่เกิดความ ตื่นเต้นขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าเดลี
อืม
ทะลุไป
อืม
มอสโกล่ะ
เออเดลีทะลุมอสโกเดลีปักกิ่งเนี่ยนะสาม
เออ
capital นะปักกิ่ง
เออ เออ
เดลีมอสโก link up
เออ เออ
triangular
เออเออเออ
network
เออ
logistics นี่นะ
เออเออ
โอ้โห โอ้โห
นะ คุณวิชัยคิดว่ายังไง
อืม
เกิดอะไรขึ้นในโลกนี้โลกเปลี่ยนสีนี่มันจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะไม่ว่าทั้งสีทั้งรูปลักษณ์ทั้งอะไรทุกอย่าง
อืม
เราต้องเปลี่ยนชื่อรายการเราแล้วแหละ คือโลกเปลี่ยนทุกอย่าง
โลกตาลปัตร
โลกตาลปัตรโลกตาลปัตรคราวนี้มันก็มีอันหนึ่ง
อืม
ถ้าผมเป็นโมดีนะ
อืม
ผมก็บอกว่าเฮ้ยเฮียสี
อืม
ลือเนี่ยตอนนี้มีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ย
อืม
ประมาณเกือบ 40% ของทั้งโลกนะ
อืม
อินเดียก็มีนะแต่จิ๊บจิ๊บก็จิ๊บจิ๊บ
อืมอืม
เฮ้ยเอางี้ไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
หรือไปเปิดเลยว่าในกระเป๋าอัวนะอินเดียเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
หรือเปิดเลย
อืม อืม
อัวจะมีอะไรทุกอย่างตั้งแต่กอไก่ถึงคอนกคูกเนี่ย
เออเว้ย
หรือไปจิ้มเลยหรือไปจิ้มเลย
เออเว้ย
นะหรืออยากจะได้อะไร
อืม
อ้าวมาอัวส่งให้หรือแล้วหรือไม่พอใจหรือมาจอยเวนเจอร์มาทำกันในนี้แล้วก็ส่งไอ้ของพวกนี้กลับไปเมืองจีน
อืม เออ
อย่างนี้โมดีก็ไม่ต้องเสียตังค์ไหม
ใช่
เอ้าเฮียฉีแกก็บอกเอ้ยไอ้ One Belt One Road นะว่ามีไอ้แบงก์อะ AIIB
อืม AIIB ใช่
แสนล้านเหรียญ
เออเออ
ไอ้แสนล้านเหรียญเนี่ยอัวเพิ่มเป็น200,000 ล้าน
เออเว้ยเออ
แล้วไอ้ AIIB นี่เอ้ยไปเลย
เออเออ
ไปลงทุนก่อน แล้ว
เออ
AIIB เนี่ยก็มาเก็บ นะย้อนหลังจาก
อืมอืม
ไอ้เรื่อง การมี การค้าแบบแลกเปลี่ยนกันแบบนี้ คุณวิชัยคิดว่าไอเดียอันเนี้ย
อืม
ทั้งจีน ทั้งอินเดีย ทั้งรัสเซียซึ่งตอนนี้กำลังว้าเหวอยู่ใช่ไหม
อืม ว่าเวว่าเว
เรามาดูว่าความว้าเหวเนี่ยของปูตินเนี่ย
อืม
ถ้าเห็น เกิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณวิชัยคิดว่า ปูตินเนี่ยของขึ้นไหม
อืม ของขึ้นแน่น
ปูตินบอกว่าไอ้เอางี้ว่าขายน้ำมันให้เลื่อนลดไปอีก 5%
อืม
นะเพื่อที่จะให้มันทำไมมันเกิดการร่วมมือกันระหว่าง3เมือง
เออ
ปักกิ่งเดลีมอสโก โอ้โหอันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวอเมริกัน
อืม
และชาวยุโรปคุณวิชัยคิดว่างานนี้เนี่ยมันยิ่งกว่าสงครามเย็นไหม
อืม อืมสงครามเย็นรอบสอง รอบสองเลยนะเออ
เออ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 เฮ้ยถ้าเกิดว่าเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้น
อืม
ระหว่าง การค้านำเข้าและส่งออก
อืม
จีนกับอินเดีย
อืม
อินเดียกับรัสเซีย
อืม
รัสเซียกับจีน
อืม
วันเนี้ยไอ้สามเส้าอันเนี้ยใช่หรือไม่
อืม
หนึ่งเลยเนี่ยผมคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นทันทีเลยนะ
อาเซียนน่ะอ่ะคุณวิกรมไม่คิดต่ออาเซียนจะไปอยู่กับกลุ่มนี้ได้ไหม
ได้อาเซียนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบน้ำนะคุณวิชัย
เป็นแบบอะไรนะนางงาม
น้ำ
น้ำอ๋อน้ำนี่คือ
เออ
ไหลไปได้แล้วก็ทุกเชฟอะไร
เออ
เวลาลำธารไหลผ่านเข้าไปใน
เออเออนี่นี่
โขดหินทั้งหลายแหละนะ
โอ้เออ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 
ก็จะสามารถเข้ากับน้ำไม่ว่าจะลงลำธารขึ้นเขาลงห้วย
เนี่ยเฮียหยุ่นเนี่ยสงสัย อยู่กับน้ำมาตั้งแต่เด็ก
ใช่นั่น
เลยเข้าใจว่าน้ำเห็นไหมมัน flexible มีอะไรในโลกนี้ที่ flexible มากกว่าน้ำมั้ง
ไม่มีละไม่
มีไหม
ไม่มีละอืมอืม
ใช่ไหมถ้าประเทศไทยเราเนี่ยเรามีอดีต
อืม
ที่เราเนี่ยเก่งมากเลยนะใครก็จะมองอะไรเราเราไม่ต้องไปกังวล
อืม อืม
ที่เคยบอกไว้900ปีกับจีนไม่เคยมีความขัดแย้ง
อืม อืม
800ปีกับอินเดีย
อืม
600ปีกับญี่ปุ่น
อืม
นะแล้วก็200ปีกับอเมริกา
อืม
130ปีกับรัสเซียเคยมีความขัดแย้งกับประเทศเหล่านี้ไหม
ไม่มีปัญ
คุณวิชัย
ไม่มีปัญหา อืม
ไม่มีนะ
อืม
มีแต่เหลือตอนนี้เรามาขัดแย้งกับเขมรเท่านั้นเองอะ แต่เราเนี่ยทำไมไม่เอาไอ้ตรงที่เราเป็นประวัติศาสตร์ของเรา
เออ
เอามาใช้กับเขมรล่ะ
อืม เอออืม
เออใช่ไหมเราบอกว่าอุทยานสันติภาพก็ดีอะไรก็ได้
อืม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 
วันนี้ถ้าเราใช้ตรงนี้แล้วก็มาปรับตัวให้เข้ากับสามประเทศนี้
เออ
โดยเอาประเทศไทยเนี่ย นำเป็นหัวหอก
อืมอืม
ให้กับอาเซียน
อืม
เรารับอาสาเลยเอาสามคนเนี่ยมาประชุมกันที่กรุงเทพ
เออ
โอ้โหอะไรจะเกิดขึ้นนะคุณวิชัย
มาประชุมกรุงเทพเลยนะสุดยอด
เออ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 เนี่ยเอาไปประชุมที่อมตะแคสโซก็ได้
ยอด
นะ
อืมอืมอืม
มาเราอันนั้นต้องมีอะไรที่มันทำไมต้องมีเอกลักษณ์น้อย
อืม อืมอืมอืม
จะไปประชุมที่ไหนก็ได้ผมนี่ถ้าเป็นอมตะแคสโซทุกอย่างให้ฟรี
โอ้โหอ่า
เออแล้วมีที่จอดรถอยู่ 2,000 คัน
เออ
เออเห็นไหมแล้วประชุมเสร็จทำเออไม่ใช่ทุกคนก็ทำไมไปเจียเต้กันบนยอด
อืม อืมอืมอืม
เขาเรียกว่า วิมาน ที่บนอมตะคุณวิชัยคิดว่าอันเนี้ยประเทศไทยเป็นยังไงมั่งถ้าเกิดว่าทั้งสามเจ้านี่เขารวมกันเป็นเรือลำเดียวกัน
วิมาน วิมาน อืม เออ
นะแล้วก็มาประชุมที่กรุงเทพ
อืม อืม
คุณวิชัยคิดว่าการท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นไหม
สุดยอดอืม
ตลาดหุ้นนี่มันจะเด้งขึ้นหรือเปล่า
อืมอืมอืม
นะ ทางด้านภาพลักษณ์ของประเทศไทยเนี่ยมันจะดีขึ้นนะ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า all win นะ
อืมอืม
คุณวิชัยคิดว่าไอเดียอันนี้เนี่ย สีชอบไหม
อืม อืมแน่นอน
ปูตินเฮียปูชอบไหม
อืมอืมอืม
ลุงโมดีแกเนี่ยตอนนี้แกก็ทำไมล่ะโอ้โหโดนมาหนักนะ
ใช่
วันนี้ถ้าเกิดว่าแกได้ไอเดียตรงนี้เนี่ยนะ
อืมอืม
ไปคุยกับสีในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย
อืมอืม
ที่เซี่ยงไฮ้อะ
อืมใช่
โอ้โหอันนี้เกิดอะไรขึ้น
อืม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 
คุณวิชัยคิดว่าอันนี้เป็นการเปลี่ยนภาพ ของโลก
อืม
ในเอเชียเราตีรัสเซียเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในเอเชียนะตั้ง 13 ล้านตารางกิโลเมตรคือไซบีเรีย
อืม แน่นอน
แต่หน้าเป็นฝรั่ง
อืม
ฉะนั้นรัสเซียเนี่ยเขายืนบนเรือสองแคมนะ
อืมอืม
ระหว่างเอเชียกับ ยุโรป
อืมอืม
เป็นฝรั่ง
อืม
ฉะนั้น ผมว่าอันนี้เขาเข้าได้กับแขกหน้าตาทำไม เป็นผมดำแต่หน้าตาฝรั่งนะแขกเนี่ย
เออเออ
จีนใช่ไหม
อืม
ก็ทำไมหน้าตา เป็นแบบมองโกเลีย
อืมอืม
ที่ไปอยู่ในรัสเซียมาตั้งนานเรามามองกันว่าไอ้สิ่งที่เราคุยกัน
อืม
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เหนือ
อืมอืม
ความรู้สึก หรือการคิด
ใช่
ของคนไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็นรัสเซียว่าถ้าเกิดเขาสามคนนี้เนี่ย
ใช่ อืม
เป็นแผ่นเดียวกัน
เออ
คำว่าเป็นแผ่นเดียวกันก็เหมือนกับ EU
อืม
คุณวิชัยคิดว่าถ้าเกิดว่าสามประเทศนี้มีความสัมพันธ์กันเหมือน EU ล่ะ
อืม
อะไรมันจะเกิดขึ้นในโลกนี้
เอออืมอืมอืม
อะ โดยที่มีรถไฟเนี่ยเป็นตัววิ่ง นะ
อืมอืม
แล้วก็มีรถยนต์เนี่ยวิ่ง
อืม
แล้วก็เอาสามประเทศนี้รวมกันเป็น EU หรือเป็นอาเซียน
อืม อืม
อะ เป็นเอเชียสองเอา
เออ
สมมุติเราบอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องเอเชียสอง สมมุติเอเชียสองนี่คืออะไรเอ่ย
อืม
ก็คือเนี่ยดูสิ จีนกับอินเดียนี่ก็ปาเข้าไปพื้นที่เท่าไหร่ละ
อืม
ประชากรนี่ใหญ่กว่าเอเชียอีก แล้วก็รวมทั้งรัสเซียอีก17ล้านตารางกิโลเมตรเนี่ยโอ้โหอันนี้มันกลายเป็นการรวมกันขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็น
อืม เออ อืมอืม
entity หรือเป็นอะไรองค์กรใช่ไหมเรียกว่าองค์กร
ก่อนกลไกองค์กร
ที่มันไม่เคยมี เกิดขึ้นหรือไม่เคยนึกว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะสมัยก่อนเนี่ย
อืมอืม
ทุกคนก็มองว่าเฮ้ยเอเชียเนี่ยเสร็จคอมมิวนิสต์หมดแน่นอน
อืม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 
ใช่ไหม
อืม
แต่วันนี้ไม่ใช่
อืม
คอมมิวนิสต์ตายไปแล้ว
อืม
หลังจากที่โซเวียตรัสเซียล่มสลาย
อืม อืมอืม
แต่วันนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นมาอีก
สงครามเย็นรอบใหม่สงครามเย็นรอบใหม่มันอาจจะไม่ใช่ระหว่างคอมมิวนิสต์กับระหว่างโลกเสรีอีกต่อไปมันจะเป็นระหว่างทรัมป์กับที่เหลือของโลก
สองคอมมิวนิสต์ เอา เอเชียสองเอเชียสอง
อืม
เราตั้งชื่อเลยนะวันนี้เฮียหยุ่นนี่ เรามาช่วยกันคิด แล้วตั้งเป้าแล้วก็ตั้งชื่อ วันนี้สมมติว่าเอาง่ายๆเลยเพื่อจะให้คนได้เห็นแล้วก็
อืม อืม
เข้าใจง่ายเลยบอกว่าเอเชียสอง
เออ
เอาเฮียหยุ่นคิดว่า ถ้ารวมกันเนี่ยเอาแค่สามขานี้อย่างเดียวนะ
อืมอืม
โอ้โหแล้วก็ทำตัวเป็นแบบ EU หรือเป็นอาเซียนเนี่ย
อืม
คุณวิชัยคิดว่าโลกในอนาคตมันจะกลายเป็นตาลปัตรเลยไหม
ใช่
คุณวิชัยคิดว่าคนอเมริกันเนี่ยจะต้องเอากระป๋องกับรองเท้าขว้างไปที่ไอ้
ใช่ อืม
ที่ทรัมป์ไหม อ่ะ
อืม
คุณวิชัยคิดว่าถ้าไม่ใช่เพราะทรัมป์ มันจะเกิดแบบนี้หรือ
อืม อืมอืมอืม
มีไหมมีเหตุผลอะไรที่แบบว่าเฮ้ยจีนกับรัสเซียเนี่ยจะมารวมกันจีนกับอินเดียจะมารวมกัน
อืม อืม
อินเดียกับรัสเซียจะมารวมกันอย่างเนี้ย
อืม
มันมีเหตุผลอะไรที่จะเกิดขึ้นในอดีตไหม
ไม่มีต้องขอบคุณทรัมป์นะคุณจะว่าไปแล้วเนี่ยนะอืม
เฮียหยุ่นต้องเอาหัวหมูนะ
อ่าหัวหมูไปเส้นนะไปเส้น
ใช่ไหมวันนี้เราอย่าไปมองทรัมป์ว่าเขาไม่ดีกับเรา
อืม อืมอืม
แต่ถ้าวันนี้เราไปมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยโอ้โห
อืมอืม
มันทำให้คุณสุวิชัยคิดว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยการค้า
อืม
ระหว่างจีนกับอาเซียนซึ่งเติบโตสูงที่สุด
อืม
นะสองหน่วยทุกปีเลยกว่า 10%กว่า10%ก็จะกลายเป็นว่านะ
อืม อืม อืม
สินค้าที่จะขายกันระหว่างสี่ขานี่เอาเป็นสี่ขาเป็นเอเชียสองเนี่ย
อืม อืม
รวมทั้งอาเซียนด้วยเนี่ย
อืม
เขาเริ่มสามขาแล้วเอาขาที่สี่เนี่ยไปเสียบ
ใช่
เป็นสี่ขาขึ้นมาเนี่ยคุณวิชัยคิดว่าโอ้โห
โลก
ธุรกิจในอาเซียนเนี่ยมันจะเติบโตขนาดไหน
อืม
น้ำมันนะเราก็ได้น้ำมันราคาถูกแก๊สราคาถูกใช่ไหม
เออ
เหมืองแร่
เออ
ตลาดผู้บริโภคจีนเนี่ยกินทุเรียนก็ไปอย่างเดียวนะโอ้โหเราก็ไม่มีทุเรียนกินแล้วนี่ถ้าเกิดอินเดียมากินทุเรียนอีกคนนึงนะ
อืมอืม
คุณวิชัยคิดว่าเราปลูกทุเรียนทั้งประเทศนี่ก็ ไม่พอขายไหม
อืม อืมอืมโออินเดียกินทุเรียนเท่ากับจีนนี่ ยุ่งเลยนะ
วันนี้เนี่ยเราบอกว่านี่เมื่อก่อนนี้ชาวไร่เรายากจน เรางวดนี้ชาวไร่เราบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่ที่ปลูกทุเรียนได้ในประเทศไทยนะมีพื้นที่ทั้งหมด330ล้านไร่
อืม อืม อืม
แล้วเราวันนี้ใช้ไปแล้วประมาณ130ล้านไร่ที่ปลูก
อืม อืมอืม
เกษตรเนี่ยไม่ต้องปลูก
อืม
ไอ้พวกที่ลุ่มๆนี่ปลูกข้าวไป
อืม
นะไอ้ลุ่มๆปลูกทุเรียนไปจมน้ำตายอีก
อืม อืม
เราเอาที่เลยสำรวจเลยโดยอะไร
อืม
โดยเซตไลท์
อืม
ดูว่าที่ไหนปลูกทุเรียนได้
อืม
วันนี้เราส่งทุเรียนไปอินเดียเป็นตัวอย่าง
อืม
แล้วให้อินเดียค่อยๆเสพทุเรียน นะจนกระทั่งกลายเป็นทุเรียนเสพติดเหมือนจีน
เออ
จีนตอนนี้เอาของไทยไปเนี่ยปีหนึ่งประมาณล้านตัน
อื
เอาอินเดียนเอาไปสัก500,000
ม
ตัน แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม
อืม
โอ้โหนี่ถ้าเพิ่มเป็น5
อืม
ล้านตันต่อปีนี่คุณสุทธิชัยคิดว่า โอ้เกษตรกรเราเป็นยังไง
อืม โอ้โหอืมอืมอืม
เห็นไหม จีนเข้ามาสร้างลงอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าไอ้ทุเรียนยังไม่ทันจะออกดอกเลยหรือย้ำแย้มหน่อยเนี่ยเขาก็มาตกเขียวละ
อืม ใช่
โอ้ใครมีไร่ทุเรียนรู้แล้วว่าเอ้ยหรือออกดอกยังไงอะไรไงเขาก็มาตกเขียวแหละ
อืม อืม
ถ้าอินเดียก็ทำแบบนี้ถามว่าไทยมีอะไร
อืม
ที่อ่อนแอมั่ง
อืม อืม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 
โอ้อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าศึกษาไหมคุณวิชัย
ใช่
วันนี้ถ้าเรามาดูหลักการอย่างนี้เนี่ยทำไมอินเดียจะต้องไปกลัว
อืม
ทรัมป์ไปกลัวอเมริกา ถ้าอินเดียนะเข้าใจอย่างนี้คุณวิชัยถ้าโมดีเนี่ยได้ดูรายการเราเนี่ย
อืม เออ
นะ
อืม
คุณสุวิชัยคิดว่า โมดีคิดยังไง
เขาไม่ต้องดูแลกันหรอกเขาลุยไปแล้วเขาลุยไปแล้วเขา
เฮ้ยแต่เขายังไม่คิดถึงไอ้รถไฟไง
อ่าเออต้องฟังจากวิกรม
กับไฮเวย์
อ่า
ต้องไฮเวย์กับรถไฟเสร็จแล้วสร้างเป็นเอเชียสองซึ่งดึงอาเซียนเข้าไปอีกขาหนึ่งคุณวิชัยคิดว่าสี่ขาตรงนี้เนี่ย
เออ อืม อืม อืม
อันนี้จะมี
อืม
power ในด้านเศรษฐกิจ แล้วการเติบโตของเศรษฐกิจจะต้องเด้งหนึ่งเท่าไหม
อืม อืมอืม
จากที่มันโตปัจจุบันเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ นี่เห็นภาพชัดเจนว่าถ้าคุณวิกรม ไป convince โมดีสีจิ้นผิงปูตินบอกเฮ้ยเองสามท่านนี้มารวมหัวกันเล่นกับทรัมป์ให้รู้ดำรู้แดงมันก็จะเปลี่ยนโลกเปลี่ยนสีเป็นโลกตลปัตรเลยนะ
เฮ้ยอย่างนี้เดี๋ยวเสร็จรายการเราเนี่ยนะ ผมจะส่งคลิปอันนี้
อืม อืม
ไปให้กับทูตอินเดีย
รู้จักใช่ไหมอืม
รู้จักโอ้ทูตอินเดียคนนี้เก่งนะมา
อืม อืม
ทานข้าวที่บ้านผมเนี่ยโอ้หัวแกไบรท์มาก แล้วก็ทำพูดขึ้นมาเมื่อคืนนี้วันที่สองทำทันที
อืม ว้าว
แล้วก็ทูตจีนผมพอดีจะไปมีโอกาสจะเจอเขาอาทิตย์หน้าเนี่ย
อืม อืมอืม อืมอืม
ถ้าสองประเทศนี้ให้แล้วก็ยังส่งอีกคลิปหนึ่งไปให้
อืม อืม
ทูตรัสเซียสามทูตเนี่ยคุณสุวิชัยคิดว่าเป็นไงอันนี้ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะเกิดสันติภาพในเอเชียไหม
ต้องถูกต้องถูกต้องนี่เลยครับส่งไปเลยครับคลิปนี้ให้กับทูตอินเดียทูตอเมริกาทูตจีนและทูตรัสเซียประจำประเทศไทย
อืม
เออ
นะ
ก็เปลี่ยนนะทูตจีนมาใหม่นะ
เออเออ
ทูตอเมริกาก็กำลังจะมานะเห็นไหมเออ
เออ ใช่
อืมอืมอืม
ดีไหม
ดีเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับคุณวิกรมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียหยุ่นครับ